กิน
เป็นเนื้อไอศครีมเดียวกัน เป็นน้ำเต้าหู้
เป็นไรเนี่ย ฮะ เป็นไร <laughs> โอ๊ย
ชอบกินอะไรแบบฟูๆแบบนี้รักแน่นอน จริงๆแล้ว
กินทำดีๆ
และนี่คืออะไรพิซซ่า
อ่ะลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
มีถั่วแดงป๊อปแบบเนี้ย
อ่ะจังจังจังจะปุ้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 งกิน อะไรทำอะไรแม่ จะทำอะไรแม่หืม จะทำอะไรแม่หืม หืม
แอลมอนด์
เอาอะไร
เขาทำน้ำเต้าหู้แบบให้เป็น
เอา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 
มันไม่มี
โอ้ยกินนะ
สนุกเลยอะ
จ้ะโอ้ยแม่
แกจะรู้สึกว่าโลกนี้คือเรา ไม่เดี๋ยวไปช็อปด้วยกันแกได้ประเทศอะไรก่อนแกได้ประเทศอะไร
อะไรตกลงอารมณ์ไหนแน่
อะไรอะเช่นอะไร
อารมณ์ไหนกันแน่ฮะ
เห็นไหมแกครบหมดแล้วอะเอา
ฮะ เฮ้ย
แต่แกไม่กล้า ใครอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็หงายหรอก
ไม่หมายถึงว่าอยากไปช็อปกับคนอื่น
หัวเราะกัน หัวเราะกัน
แต่ฝาก เต้าหู้ของ ทำให้น้ำเต้าหู้ธรรมดากลายเป็น
จ้าก่อน
เต้าหู้ปรบมือแม่
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อน
คือถามว่าสุธีมาทำไมมาช่วยเพราะบางทีเรา insert ไม่ได้ไง มันไม่สวยเท่ากล้องนั้นแล้วรู้ไหมเราเหมือนเขาที่ insert เพราะตอนนี้ตากล้องดิฉันไปหมดแล้ว ตอนนี้นะคะตากล้องอยู่นะคะมาสมัครกันได้นะ station ต่อไปเป็นสุกแบบเราเคลียร์ตรงนี้กินกันให้หมดนะคะเราไปดู
เอาอะไร
station ต่อไปกันว่าจะไปไหนกัน ไปสู่ bye bye signature ของสุคืออะไรแม่สุธีกระเป๋าสองใบ ก็บอกสุธีจะขนเลยนักหนา
ไปซื้อไอ้ที่สุดท้ายแล้วไข่แดงอะ
อ๋อไข่แบงค์นี่
ขวัญสองขวัญ
เดี๋ยวไปซื้อไข่แบงค์ให้แม่ก่อนคือเมื่อเช้าแม่เอา power bank มาให้ดูแล้วแม่ถามว่า
เด็กสองขวัญเด็กสองขวัญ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 
มันยังใช้ได้อยู่ไหมคืออีกนิดนึงแม่ระเบิดแล้วอะ คือ power bank แกอะมันไม่ไหวแล้วมันบวมจนมันพร้อมจะระเบิด
ก็บริจาคมาให้มา
หืม
มาไม่ได้ใช้อ่ะมาปีนึงแล้วมาก็บอกก็ได้ว่ามันไม่ไหวแล้ว
มันบวมแบบมันก็นึกว่ามันแตก
ทุกคนคะมันบวมจนพร้อมจะระเบิดเดี๋ยวเราจะพามีไปช้อปปิ้งแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปทุกคน เอาไหม
ชอบ
คือหมามาจะซื้อแต่ต่างหูอะ
ไม่มันก็มีแบบของ
เอาอันไหน แวะชมก่อนได้ค่ะ
ชมก่อนได้นะคะ
เอาไหมคะ
เอาเอา
เฮ้ยแม่คือแป๊บนึงคือแม่